สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธง จะเจอกันในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดฉากแล้วนะครับ คืนนี้ Friday Night มีเกมเบิร์นลี่ย์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คิกออฟกันในช่วงเวลาตี 2 เลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับ สนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาว เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ รับทัศนะฟุตบอลแลกเปลี่ยนข่าวสารสำหรับเอกม้าขาวกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @eak99 นะครับมีแอดนำหน้าด้วย @eak99 เดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่คู่นี้เนี่ยปีที่แล้วเจอกันในฟุตบอลถ้วยซิตี้ชนะไป6-0นะครับในศึก FA ครับช่วงที่ผ่านมาเบิร์นลี่ย์ pre-season ไม่ค่อยดีนะครับ4เกมชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีมาทัวร์เอเชียชนะ2แพ้1แล้วก็เกมล่าสุดเปิดหัวไปในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเสมออาร์เซนอล 1-1 ใน90 นาทีแล้วก็แพ้จุดโทษขุมกำลังทั้ง2ทีมนะครับก็ต้องมองไปที่ทีมเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดูดีกว่าแน่นอนนะครับกุนซือระบบการเล่นนักเตะก็มีเออร์ลิงฮาแลนด์เควินเดอบรอยโรดี้นะครับแจ็คกิลลิตเบร์นาโดซิลวาเกมรับมีสโตนดีอาร์ประตูเป็นเอเดสันชุดใหญ่แน่นอนนะครับส่วนเจ้าถิ่นเบิร์นลี่นะครับเบงซองกัมปานีนะฮะอดีตลูกทีมของเป๊ปกูดิโอลาวันนี้แนวรุกหน้าเป้าเป็นเจโรดิเกสนะครับแผงมิดฟิลด์มีทางด้าน ซารูรี่มีจอสบราวน์ฮิลมีมานูเอลนะครับแล้วก็แนวรับมีดาร่าโอเชมีเบเย่ประตูเป็นเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับก็ชื่อชั้นนักเตะดีกว่านะครับทุกอย่างก็ต้องมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เบิร์นลี่ได้เปรียบอยู่อย่างเดียวคือการเล่นในบ้านที่เทิร์ฟมัวร์นะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาเป๊ปกัวร์ดิโอลาน่าจะเน้นกับเกมแรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ถ้าจบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองหรือเกมรับของเบิร์นลี่ถ้ารับไม่แน่นจริงผมเชื่อว่าน่าจะโดนเกมรุกของซิตี้บุกอัดแน่นอนนะครับผมเชื่อว่า 2-0 น่าจะมีครับเกมคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเก็บชัยชนะเหนือเบิร์นลี่ไปได้นะครับส่วนลีกอื่นมี เปิดสนามเหมือนกันนะครับศึกลาลิกาสเปนวันนี้เซบีย่าเจอกับบาเลนเซียเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงเลือกเชียร์เซบีย่านะครับเกมในบ้านน่าจะเบียดเอาชนะบาเลนเซียไปได้ส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนีสเจอกับลิวนะครับวันนี้ชอบนีสครับเชื่อว่าขุมกำลังระบบการเล่นฟอร์มการเล่นนีสน่าจะมีโอกาสบุกไปเบียดเอาชนะลิวน่าจะมีโอกาสบุกไปเบียดเอาชนะนีสได้เช่นกันนะครับวันนี้ Friday Night 3คู่สำหรับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับพรีเมียร์ลีกเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับศึกลาลิกาสเปนเชียร์เซบีย่าแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเชียร์ทีมเยือนอย่างลิวนะครับแฟนบอลนะครับสามารถทักทายกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงรับทัศนะเพิ่มเติม @eak99 ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ